เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงภาพยนตร์โนเกีย 1 สยามพารากอน คุณพงษ์ชัย อมตานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เป็นประธานและร่วมแถลงวิสัยทัศน์ในงานเปิดตัว ตู้บุญเติม ผู้ให้บริการออนไลน์ เติมมือถือ เติมเกม และรับชำระค่าบริการที่ทันสมัยที่สุด โดยมีคุณอนุพันธ์ ภักดีสุภฤทธิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟอร์ดสมาร์ทเซอร์วิสจำกัด เป็นผู้แถลงถึงกลยุทธ์และแนวทางในการดำเนินธุรกิจเพื่อนำบุญเติมไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ
บุญเติมเราให้ความเป็นส่วนตัว แต่ในเวลาเดียวกันให้ความสะดวกสบาย และให้ความเชื่อมั่น ลูกค้าสามารถที่จะเดินไปกดที่ตู้บุญเติมได้เลย เติมเท่าไหร่ 10 บาท 20 บาท หรือ100นึงเพราะว่าเรามีเป้าหมายต้องการตั้งตู้ทั่วประเทศเนี่ย 25,000 ตู้ให้ได้ภายในปีอีก 2 ปีข้างหน้านะครับ เป้าก็คือว่าถ้า 25,000 ตู้สิ่งที่เราได้ต่อมาก็คือยอดการเติมเงิน เราต้องการเป้าของเราคือ 20 ล้านต่อวัน ก็คือ 600 ล้านต่อเดือน สิ่งที่เราทำคือว่าเรามีช่องทางจัดจำหน่ายที่เข้มแข็งใน partner ในแต่ละจังหวัด นั่นคือสิ่งที่เราจะเน้น แล้วก็บริการของเราที่ลูกค้าให้ความ เชื่อถือ แล้วก็ระบบของเราครับ และนั่นคือสิ่งที่บุญเติมยึดตลอด คือรวดเร็ว แม่นยำ แล้วก็ซื่อสัตย์
เพียง1ปีกว่าที่เปิดบริการ บุญเติมมียอดลูกค้ามาทำรายการที่ตู้กว่า 140,000 คนต่อวัน นับได้ว่าเป็นสิ่งยืนยันความสำเร็จของเรา และมั่นใจได้ว่าเราสามารถให้บริการที่ตรงใจลูกค้าทุกเพศทุกวัย ทันสมัยสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี สนับสนุนโดยบริษัทฟอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน